คสาโรคหาตายเยอะไหมครับ ไม่ค่อยมี ก็คือโรคสมัยก่อนคือโรคที่มีเชื้อโรค สมัยนี้โรคที่มีเชื้อโรคเนี่ยเขาไม่กลัวกันแล้วเพราะว่าสามารถที่จะมียาฆ่าเชื้อได้นะครับแต่ว่าโรคที่เกิดขึ้นมากมายกว่าเดิมคือโรคที่ไม่มีเชื้อโรคต่างหากเกิดจากอะไรก็เกิดจากสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งแวดล้อมการบริโภคการกินของคนเรานี่แหละเป็นส่วนที่ทำให้เราเจ็บป่วยนะครับมากมายนะสรุปว่าเราเจ็บป่วยเนี่ยแยกเป็นหนึ่งถ้าเป็นโรคที่มีเชื้อโรคเนี่ยเราไปหาหมอ หมอก็สามารถที่จะรักษาเราได้โรคที่มีเชื้อโรคนะครับแต่ ในเปอร์เซ็นต์การเจ็บป่วยเนี่ยโรคชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบ ในร้อยเนี่ยจะเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคนะฮะมะเร็งหัวใจเบาหวานความดันอัมพาตโรคเกาต์ไมเกรนภูมิแพ้หืดหอบนะไซนัสโรคตับโรคไตริดสีดวงพวกนี้เป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคถ้าไม่มีเชื้อโรค จะมียารักษาไหมครับ มันก็ไม่มีถูกไหมครับหมอก็บอกว่ามันเป็นโรคที่ต้องกินยาตลอดชีวิตมันเป็นโรคคนแก่นะคุณลุงอืมเนี่ยก็ค่อยยังชั่ววันนี้หมออารมณ์ดีนะฮะบางวันหมอเกิดทะเลาะกับภรรยามาหมอจะบอกโรคแบบนี้มันต้องไปตายที่บ้านอ่าเคยเจอไหมครับโอ้ฟังแล้วอยากจะตายตรงนี้นะคือจิตใจคนเรามันสำคัญนะถ้ามีความหวังมันก็มีส่วนที่จะหายได้แต่ประเด็นต่อมาคือว่าห้ามใครโฆษณาเด็ดขาดนะว่ารักษาโรคพวกนี้ได้ผิดกฎหมายนะผิดพรบยาปีสองพันห้าร้อยสิบนะใช้มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะวันนี้เนี่ยโดยประเด็นแล้วเราก็ไม่สามารถพูดได้หรอกว่าโหย่งเหิงเนี่ยไปรักษาโรคนั้นโรคนี้ได้แต่ถ้าเราจะดูสิ่งที่มันน่าสนใจคือดูที่เหตุของมันสินะโรคมันเกิดจากอะไรล่ะเหตุเกิดที่ไหนก็ต้องดับที่นั่นนะครับฝรั่งเขาวิจัยไว้นะครับแล้วก็สรุปฟันธงเลยเขาพูดภาษาอังกฤษว่า you are what you eat แปลว่าเรากินอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นถูกไหมฮะถ้าเรากินอาหารทะเลสดๆนะมีพี่น้องภาคใต้เนี่ยมาจากภาคใต้ก็อยู่ติดทะเลนะแต่ไปทางภาคเหนือภาคอีสานมีทะเลไหมครับ แต่ทำไมอาหารทะเลมาสดอ่ะ สดด้วยนี่ครับไซยาไนด์แล้วก็ฟอร์มาลีน ธรรมดาใช้ทำอะไรครับฟอร์มาลีน ฉีดศพบางคนยังคิดว่าเอ๊ะถ้าเรากินฟอร์มาลีนแล้วน่าจะไม่ค่อยเหี่ยวสินะไม่ใช่ครับเราจะได้สารก่อมะเร็งนะฮะการกินอาหารที่ทอดซ้ำในน้ำมันกระทะเดิมๆเนี่ยไม่เปลี่ยนสักทีก็ได้อนุมูลอิสระเป็นสารก่อมะเร็งเช่นเดียวกันนะฮะการกินอาหารที่เร่งให้สีสันน่าทานนะก็เป็นสิ่งที่มีพิษเร่งให้โตเร็วเดิมทีแล้วการเลี้ยงไก่สมัยก่อนเนี่ยจะเลี้ยงถึงหกเดือนก็คือไก่บ้านกินได้นะไม่มีสารพิษตกค้างนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยไก่เนี่ยเขาเลี้ยงหกเดือนไหมครับ เลี้ยงกี่เดือนครับ อ่าล่าสุด ซี พี เนี่ยสามารถเลี้ยงไก่ได้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ วันครับ ให้ฮอร์โมนให้สารเร่ง มันก็โตครับพอมันโตเรากินเข้าไปก็มีผลต่อร่างกายเราลูกหลานเราตอนนี้เด็กผู้หญิงนะแปดเก้าขวบเนี่ยจะเริ่มมีหน้าอกละ อายุสิบขวบจะเริ่มมีรอบเดือนสิบสามสิบสี่ปีจะโตเป็นสาวละเล่นหนังเป็นนางเอกหนังนางเอกละครได้สมัยเนี้ย แต่สมัยก่อนนะสิบสามสิบสี่ปีนี่ยังไม่นุ่งกางเกงเลยนะครับ ยังแก้ผ้ากระโดดน้ำคลองอยู่เลยอ่ะเกิดทันไหมในห้องนี้ นะทันนะ แต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยดียังไงสมัยนี้โตเร็วก็จริงแต่ไม่มีคุณภาพสมัยก่อนเวลามีลูกจะมีได้เป็นโหลยังทำนาอาบน้ำยกของหนักได้เนี่ยทีนี้ลูกสามคนก็หง่อมแล้วครับแคลเซียมไม่ค่อยมีแล้วหรือใครมีมีลูกเป็นโหลไหวไหมครับ ไม่ไหวละนี่แหละคือสิ่งที่เกิดจากพวกเราทั้งนั้นนะเราบริโภคเข้าไป สารบอแรกเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงขัณฑสกรจะหวานกว่าน้ำตาลมากกว่าสามสิบเท่านะกินเข้าไปก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีปัญหาของปิ้งปิ้งไม่ไม่ย่างย่างเกรียมเกรียมเชื้อราต่างๆทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยทุกท่านในห้องนี้กินกันไหมครับ กินกี่อย่างครับ ทุกอย่างเลยโอ้โห พระเจ้าจอร์จ ฟังแล้วไม่ค่อยยอดเท่าไหร่นะก็เลยมีความเสี่ยงถูกไหมครับมีความเสี่ยงทำอาหารทุกวันทุกวันใส่ผงชูรสไหม ถ้าไม่ใส่อ่ะ ฝีมือไม่ค่อยดีนะผงชูรสเนี่ยมันมีกรดชนิดหนึ่งครับคล้ายๆอยู่ในแบตเตอรี่รถยนต์ เอามือจุ่มน้ำหมาดๆเนี่ยถ้ากำไว้ในมือสิบนาทีมือเราจะเริ่มแดง ถ้าไปอมไว้ใต้ลิ้นในขานไทยเราจะแข็ง นะนี่ครับคือสิ่งที่เป็นจริงและยี่ห้ออะไรขายดีที่สุดครับ โอ้นี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้เลยเนี่ยในห้องเนี่ยแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่กินครับเขาห้ามจำหน่ายเลยนะห้ามมีไว้ในครอบครองนะฮะปรากฏว่าคนไทย ไม่มีปัญหาเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ห้ามเขาก็ผลิตขายขายได้ครับได้อย.ด้วยแต่เป็นอย.ควบคุมพิเศษให้กินได้ไม่เกินวันละหนึ่งช้อนชาต่อคนต่อวัน แต่หลายคนตำส้มตำใส่ไปครึ่งถุงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะนี่คือปัญหานะครับบางคนก็บอกว่าอย่างนี้เราก็ต้องไปกินผักสิจะได้ปลอดภัยนะจริงไหมครับกินผักแล้วจะปลอดภัย นี่ฮะเจออะไรครับยาฆ่าแมลงสารฟอกขาวเจอ สารกันเชื้อราได้ไม่หมดเลยเราก็เลยเจ็บป่วยและการป่วยของคนเราเนี่ยตอนนี้จะเป็นลักษณะว่าอายุจะน้อยๆทั้งนั้นเลยที่ป่วย นะป่วยมากจริงๆตอนนี้นะนี่แหละคือสาเหตุเราสรุปกันได้เลยว่าสาเหตุของการเจ็บป่วยเพราะเจ็บป่วยแน่นอนว่าก็ต้องไปหาหมอครับในที่นี้ผมไม่ได้บอกว่าเจ็บป่วยแล้วไม่ไปหาหมอนะต้องไปหาหมออยู่แล้วแต่หมอจะให้ยามาทำไมครับยับยั้งแล้วก็บรรเทา เพราะโรคเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานเกิดจากสองสาเหตุนะเกิดจากกรรมพันธุ์ก็ได้โดยการถ่ายทอดทางพันธุกรรมอ่ะแต่มันน้อยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากร่างกายของคนเราซึ่งจริงๆแล้วเบาหวานก็คือมีอะไรสูงครับ น้ำตาลสูงจริงน้ำตาลร่างกายเราต้องการนะขาดก็ไม่ได้นะนะ เหมือนกับเรา ข้าวอย่างเงี้ยข้าวเป็นแป้ง เวลาเราเคี้ยวข้าวแล้วก็อมสักพักหนึ่งเนี่ยรสชาติออกมายังไงครับ แสดงว่าจากแป้งก็กลายเป็นน้ำตาลจริงน้ำตาลร่างกายเราต้องการแต่ว่าควบคุมโดยอินซูลินซึ่งได้จากตับอ่อนในร่างกายเรา แต่ทีนี้ด้วยพฤติกรรมที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยตับอ่อนของเราแย่แล้วครับ ผลิตอินซูลินออกมาก็ได้น้อยไม่มีคุณภาพนะฮะ น้ำตาลไขมันที่เรากินเข้าไปก็ถูกเผาผลาญน้อยลงพอถูกเผาผลาญน้อยลงก็ตกค้างในตัวเราเยอะถึงร้อยเกินร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเราเป็นเบาหวานแล้วจริงๆเราเราเป็นหมอได้นะครับไปตรวจน้ำตาลเนี่ยถ้าสูงขนาดนี้เราเป็นเบาหวานแน่นอนนะแต่ว่าโชคดีหมอก็จะให้ยามาเป็นอินซูลินแบบเม็ดถ้าแบบเม็ดกินแล้วไม่ดีขึ้นทำไงครับ ฉีดนะแต่จริงๆเบาหวานเนี่ยโดยลักษณะของโรคแล้วเนี่ยไม่ใช่โรคที่น่ากลัวถึงขั้นจะทำให้เสียชีวิตได้ง่ายแต่มักมีโรคแทรกซ้อนใช่ไหมครับเช่นระบบเลือดเลือดคนปกติเนี่ยมันน้ำใสๆที่ที่อยู่ในมือผมเนี่ย นะถ้าเกิดผมเทไปตามพื้นเนี่ยก็สไลด์ไปได้แต่เลือดคนเป็นเบาหวานเนี่ยเหมือนน้ำแก้วเนี้ยแล้วใส่น้ำตาลไปสักค่อนแก้วหลังจากนั้นคนให้เข้ากันทีนี้เวลาเทจะไหลดีไหมครับ มันจะเป็นยังไงครับมันจะเหนียวใช่ไหมนั่นแหละเรื่องเล็กๆบางทีก็เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นแผลที่ปลายเท้าเนี่ยเลือดไปเลี้ยงแผลไม่ได้แผลก็เน่าถ้าแผลเน่าหมอทำไง ขูดก่อนมั้งนะ <laughs> ตัดเลยเหรอนะฮะแต่ถ้าขูดไม่ดีขึ้นก็จะเริ่มเริ่มหั่นแล้วนะหั่นปลายก็ไล่หั่นมาถึงโคนละนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองนะเลือดของเราก็จะมีความเข้มนะครับมีความเข้มมีความข้นสูงนะเวลาหัวใจปั๊มเลือดหัวใจก็จะออกแรงดันมากขึ้นพอหัวใจออกแรงดันมากขึ้นก็เกิดความดันโลหิตสูงนั้นเป็นเบาหวานก็จะได้ความดันใช่ไหมครับสองโรคนี้นะเวลาไปหาหมอเนี่ยครับเราก็ จะได้ยามาสองอย่างคือยาควบคุมความดันนะฮะกินเข้าไปมากๆเข้าก็ไปสะสมอยู่ในไตของเรางานหนักก็ตกอยู่ที่ไตของเรานะครับถ้าไตของเราฟอกเลือดให้สะอาดไม่ได้ก็ต้องฟอกไตตามมา สนใจไหมครับฟอกไต นะค่าใช้จ่ายสูงมากแล้วก็ โดยข้อมูลจากหมอจีนที่เก่งที่สุดเขาบอกว่าการฟอกไตเนี่ยถ้าเราฟอกอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลด้านอื่นเลยเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยจากวันที่ฟอกอยู่ประมาณห้าปี นะเนี่ยก็น่ากลัวนะพอมันอุดตันมันเกิดการอุดตันในเส้นประสาท เราก็ร่างกายเราก็มีปัญหาอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาโรคหัวใจต่างๆทั้งหมดนี้ทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากการอยู่ดีกินดีของเราทั้งหลายนั่นเองนะเพราะสมัยก่อนมีกินบ้างไม่มีกินบ้างอายุยืนเป็นร้อยปีอ่ะบางทีทั้งชีวิตไม่เคยไปโรงพยาบาลนะคนสมัยก่อน นะสมัยนี้มีใครบ้างครับไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยมีไหม ไปหมดแล้วนะนี่แหละครับเพราะฉะนั้นสมุนไพรหรือโหย่งเหิงที่เราแนะนำวันนี้คือเข้าไปทำไมครับไปช่วยขับพิษล้างพิษนะฮะแต่ดื่มโหย่งเหิงแล้วยังคงต้องไปหาหมออยู่เป็นเบาหวานก็ต้องทำสี่อย่างนะครับหนึ่งก็ต้องไปหาหมอจริงนะฮะเพื่อที่จะดูแลควบคุมระดับน้ำตาลสองก็คือต้องดูแลเรื่องของอาหาร นะของหวานกินได้ไหม ไม่ได้ผักผลไม้ถ้ามีรสหวานก็กินไม่ได้นะครับบางทีเราฟังว่าโอ้กินผักผลไม้ต้องเข้าใจให้ดีๆนะผลไม้มีรสหวานก็กินไม่ได้นะครับแล้วก็การออกกำลังกายครับอันที่สามแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปวิ่งเหมือนกับคนอายุน้อยๆไม่ได้นะครับก็ต้องแอโรบิกต้องค่อยๆไปตามสภาพร่างกายของเราสุดท้ายก็คือดื่มโหย่งเหิงคู่กันไปนะดูแลสุขภาพนะครับเพราะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องหิ้วโหย่งเหิงไปให้หมอดูนะ บางคนเนี่ยโอ้หิ้วไปหมอหมอดูให้หน่อยโหย่งเหิงเนี่ยมันจะดีจริงไหมไปฟังเขาบรรยายมาอันดับที่หนึ่งนะท่านจะโดนหมอด่าก่อนครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่าหมอไม่รู้หรอกครับอะไรโหย่งเหิงยุ่งเหยิงอะไรของเราเนี่ยก็ไม่จะหลังบ้านเปล่าและทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยเป็นศาสตร์ของแพทย์จีนโบราณศาสตร์แพทย์ไทยศาสตร์แพทย์ทางเลือกแพทย์ปัจจุบันนี้ท่านก็เรียนไปอีกด้านหนึ่งการให้ยาการผ่าตัดใช่ไหมครับก็คนละแขนงกันเพราะฉะนั้นท่านก็จะไม่ได้มามีความรู้และศึกษาด้านนี้แต่ทั้งสองศาสตร์นี้ผมยืนยันว่ามีความสำคัญทั้งคู่ยังคงต้องดูแลแล้วก็ให้หมอดูแลแล้วก็ดูแลสุขภาพเราไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ขู่ให้กลัวนะครับแต่มันมีข้อมูลอ้างอิงเต็มไปหมดเลยช็อกคนห่วงสุขภาพอาหารปนสารพิษเพียบ พบปัจจัยเสี่ยงหัวใจวายคอเลสเตอรอลนี่แหละคือสาเหตุอันดับที่หนึ่งนะครับเตือนภัยโรคหัวใจ <coughs> สาเหตุตายอันดับหนึ่งนี่เป็นข้อมูลเมื่อปีสี่สามนะครับโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เปิดเผยโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่ามีคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเนี่ย เฉลี่ยแล้วเดือนละ สามพัน กว่ารายหรือปีละ สี่หมื่น กว่ารายตายปีละ สี่หมื่น กว่ารายนะครับเฉพาะหัวใจเมื่อสิบปีที่แล้วปีสี่สามนะครับปีสี่สี่จากเดือนละ สามพัน กว่ารายตายเพิ่มเป็นเดือนละ ห้าพัน กว่าราย เพิ่มขึ้นหรือตกเดือนละ ห้าพัน กว่ารายก็ปีนึงมากกว่า หกหมื่น รายปัจจุบันนี้สิบปีผ่านมาก็คือปีห้าสี่คำถามก็คือว่าท่านคิดว่าคนที่ตายด้วยหัวใจเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ แน่นอนฮะดัชนีชี้วัดว่าจะลดเนี่ยไม่มีเลยเพิ่มขึ้นแน่นอนครับแต่สิ่งที่น่าระวังคือโรคหัวใจปัจจุบันไม่ได้ตายอันดับหนึ่งอีกต่อไปแล้ว เพราะมีโรคอื่นที่ตายมากกว่าโรคอะไรครับ ถูกต้องนะฮะเก่งมากนะฮะช่องหมอพรทิพย์มะเร็งรูลำไส้ใหญ่ไทรอยด์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับอาจารย์คุณหญิงหมอนะถ้าอาจารย์หมอเป็นมะเร็งได้เนี่ยแล้วพวกเราที่รักทั้งหลายล่ะครับมีสิทธิ์เป็นไหมครับ งานนี้คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ มีนะไม่ต้องเดินขบวนเรียกร้องสิทธิ์นะได้สิทธิ์ทุกคนนะฮะดารานักร้องอายุสิบกว่าปีแล้วก็เป็นมะเร็งได้แต่สองท่านนี้ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าตรวจเจอระยะเริ่มต้นมะเร็งถ้าถ้าเป็นระยะที่หนึ่งชิ้นเนื้อไม่เกินห้าเซนเนี่ยตัดได้นะครับหายได้แต่ประเด็นคือว่าไม่ค่อยเจอแล้วครับระยะที่หนึ่งจะไปจ้าเอ๋ทีระยะที่สามกว่าถึงระยะที่สี่ แล้วเป็นไงระยะที่สี่ ยัง ไม่ <laughs> ได้นะคือใกล้แล้วนะคือเขาเรียกว่ามันจะต้องใช้เคมีบำบัดใช่ไหมฮะคีโมแล้วคีโมเนี่ยคือไปฆ่าต้องการฆ่าเซลล์มะเร็งนะแต่บางทีเซลล์มะเร็งเซลล์เซลล์ร้ายกับเซลล์ดีอยู่ด้วยกันไหมครับ มันก็ฆ่าด่าไว้ก่อนนะผมเผ้าก็ร่วงมีปัญหาบางทีก็เสียชีวิตก็เพราะว่าคีโมนี่แหละแต่ว่าก็ต้องโอเคนะฮะแล้วภาษาชาวบ้านก็ผมเป็นโรคล้างโรคผลาญนะ ทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองซื้อรถซื้อบ้านมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถคันโตๆแล้วเพราะว่าเราเป็นมะเร็งอ่ะ มีความสุขไหมครับ นะมีบ้านบ้านใหญ่ๆก็ไม่มีความสุขแล้วในอดีตเนี่ยนะฮะกำธรทัพคลายอดีตสามีคุณปิยมาศเนี่ยสร้างหนังทายาทของแผงมีเงินเป็นร้อยล้านครับแต่ตอนที่ตายด้วยมะเร็งเนี่ยนี่ยี่สิบล้าน อิทธิพลังกูลเนี่ยรู้จักไหมครับ ร้องเพลงอะไรครับ เก็บตะวันก็จากไปด้วยมะเร็งยอดรักสลักใจนี่แหละ ดังไหมดังนะยอดรักนี่ถ้าถ้าวัดไร่ขิงไม่ช่วยเนี่ยก็ขายบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอภิชาติหาลำเจียกก็ตายโรคเดียวกับยอดรัก ปีนี้นะครับมีอดีตสสไพโรจน์สุวรรณฉวีภาคภาคอีสานนะเสียชีวิตนะสสภาคใต้นะสุวโรจน์พลังใช่ไหมครับ จะเป็นสสอยู่แล้วเนี่ยคือมันมะเร็งมันเป็นแบบนี้จริงมันเป็นโรคที่เริ่มที่ท่านจะต้องระวังนะครับท่านจะรอให้ถึงตรงนั้นไหมครับ ไม่รอนะ ป้องกันไว้ดีกว่าต่างประเทศตอนนี้นะครับเขาตระหนกนะราชวงศ์อังกฤษปิ๊งแพทย์ทางเลือกหันมาใช้การฝังเข็มให้สมุนไพรคู่กันไปสรุปแล้วโยงเงินก็คือสิ่งที่เข้าไปช่วยขับพิษล้างพิษนะสร้างเซลล์บำรุงเซลล์ปรับสมดุลในร่างกายนี่คือหลักๆที่ เป็นการไปช่วยในเชิงของการวิชาการเขาจะอธิบายแบบนี้นะครับแต่ว่ามันช่วยถึงเก้าระบบในร่างกายเรานะฮะถ้าพูดถึงเป็นประสบการณ์ผู้ดื่มแล้วกันนะเอาเป็นประสบการณ์ผู้ดื่มนะครับแล้วมันดีขึ้นโรคเกี่ยวกับไตไตวายไตไม่มีแรงชอบปัสสาวะบ่อยๆเสริมพลังท่านชายหมายถึงต้องขีดเส้นใต้ไว้นะครับรูมาติซึมหรือโรคเกาต์ โรคเกาต์คือมีกรดยูริกนะครับอยู่ในร่างกายเรานะครับกรดยูริกก็เหมือนหินปูนนะกินเครื่องในหน่อไม้ดองของดองพวกนี้สัตว์ปีกพวกนี้จะปวดนะ มาดื่มโยงเหิงปุ๊บเนี่ยนะครับจะเป็นปัญหาทันทีเลยสำหรับโรคเกาต์เพราะว่าโยงเหิงนี่จะขับกรดยูริกออกจากร่างกายกรดยูริกก็คือหินปูนนะนะฮะผลึกมันจะแหลมเหมือนเข็มเลยเวลามันขับออกมามันก็จะทิ่มแทงข้อกระดูกเราออกมาด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีการปวดมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์ต้องบอกก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยผมมีคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงเป็นยังไงครับดื่มแล้วดีไหมนะโอ้โหดีอะไรนะนึกจะฆ่ากันเลยไง เออว่าคือลืมบอกไปนะต้องปวดจริงๆต้องเตรียมยาแก้ปวดไว้เลยสามวันห้าวันแรกเนี่ยจะปวดแต่มันจะไม่ปวดตลอดนะสักยี่สิบนาทีแล้วก็หายไปนะประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ทุเลาละดีขึ้นเลยหลายคนก็กินเครื่องในกินอะไรได้ตอนนี้นะฮะเป็นแบบนั้นนะครับโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตที่เริ่มเป็นนะครับโรคกระเพาะมีการปวดท้องบ่อยๆอาบน้ำและมีการหนาวสั่นอย่างเงี้ยสมัยก่อนเวลามีคลอดบุตรจะให้มีการอยู่ไฟมีไหมครับอยู่ไฟ อยู่ไฟทำไมครับสมัยก่อน ไม่รู้รู้มันดีอ๋อขับน้ำคาวปลาใช่ไหมใช้ความร้อนในการอยู่ไฟประคบให้มดลูกแห้งนะเป็นการขับน้ำคาวปลาใช่ไหมคือใช้หลักเดียวกันปิ้งปลาปลาเวลาโดนความร้อนก็จะขับน้ำคาวปลาภาษาจีนเขาเรียกว่าหยินหยางหยินแปลว่าเย็นหยางแปลว่าร้อนหยินหยางคือได้อุ่นได้สมดุลนะครับแต่ปัจจุบันนี้คลอดบุตรมีอยู่ไฟไหมครับ ไม่มีนะโรงพยาบาลไหนอยู่ไฟครับไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นธาตุหยินหรือธาตุเย็นเนี่ยก็สะสมในร่างกายของคุณแม่นะเวลาฝนตั้งเขามาไกลๆเนี่ยในเมฆมันจะมีธาตุหยินด้วย มันจะสื่อหากันได้ครับบางทีเราไม่เห็นฝนเราจะเริ่มหนาวสั่นแหละ นะฮะอย่างเงี้ยดื่มโหย่งเหิงนี่ขวดแรกนี่จะรู้สึก เห็นเห็นผลเลยนะครับเกี่ยวแบบนี้นะฮะภูมิแพ้ช่วยสร้างภูมิต้านทานไซนัสเช้าๆชอบจามลูกไหลตอนนี้ในอากาศเต็มไปด้วยฝุ่นนะแต่ตาเรามองไม่เห็นฝุ่นนะครับจนกระทั่งเมื่อไหร่ก็ตามมันมีแดดส่องลอดลงมาโดนฝุ่นแล้วสะท้อนเข้าตาเราเราถึงจะเห็นฝุ่นไงแต่จริงฝุ่นมีอยู่แล้วไหมครับมีอยู่แล้วครับนี่ฮะมันก็เกิดปัญหาภูมิแพ้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับปั่นทอฟอกย้อมเนี่ยสักสิบปีเป็นต้นไปเนี่ยมีปัญหาทุกคนเลยนะนี่นะครับเกิดจากสิ่งเหล่านี้โรคเบาหวานนะครับเรื่องของระบบความดันต่างๆระบบหัวใจต่างๆเอาเป็นว่าถึงแม้เราป่วยเราต้องไปหาหมออยู่แล้วดื่มโหย่งเหิงคู่กันแต่ถ้าเราไม่ป่วยเราดื่มได้ไหมครับ นะควรดื่มด้วยนะเพราะว่าเราใช้ร่างกายเรามานานแล้ว นะคิดดูเถอะสายยางเนี่ยนะครับซื้อใหม่ๆรองน้ำมันใสนะน้ำไหลไปเดียวก็เต็มตุ่มสองสามปีผ่านไปสายยาง สะอาดไหมครับ ไม่สะอาดแล้วมีตะไคร่น้ำเกาะเต็มเลยแต่เส้นเลือดเราเนี่ยใช้มากี่ปีแล้วอ่ะ มันอุดตันแล้วพิสูจน์ง่ายมากเลยดูลูกหลานเราเวลาจะลุกจะนั่งนี่เขาจะไม่เขาจะเต็มที่เลยแต่เวลาเราอายุมากขึ้นลุกนั่งลุกนั่งไวๆเนี่ยหน้ามืดไหม นั่นไงเลือดมันไม่ค่อยไหลละนะเส้นเลือดมันตีบละดูแลซะบ้างนะครับนี่คือหน้าที่ของโหย่งเหิงนะอันนี้เป็นถือโอกาสเป็น ประสบการณ์ผู้ดื่มในช่องท้ายแล้วกันนะก็คือเนี่ยฮะคนที่เป็นไมเกรนมา ยี่สิบ ปีเป็นไทรอยด์มีการชาตามมือนะคุณสมปองสัมมาสูตรเนี่ยหมอวินิจฉัยว่ารักษาไม่หาย แต่หลังจากดื่มโหย่งเหิงแล้วเขาก็ยืนยันว่า พูดว่าดีขึ้นกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าหายนะฮะคือเขาก็เหมือนกับโรคต่างๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตอนนี้จะให้ถ่ายรูปไว้ทำประวัตินะฮะนางทองคำวิเศษสิงห์อยู่มัญจาคีรีขอนแก่นนี่เป็นตะคริวมือง้างไม่ได้มาสองปีความดันโลหิตสูงโรคกระเพาะปวดหัวเข่านะครับตอนนี้ก็แข็งแรงทำไร่ทำนาได้นะพี่มะลิบุญประเสริฐนี่อยู่กระทุ่มแบนหกล้มตกบันไดซ้ำเดินไม่ได้อยู่สามปีปัจจุบันนี้หลังจากดื่มโหย่งเหิงเดินได้แข็งแรงเป็น manager แล้วครับไปสำนักงานใหญ่เนี่ยเจอทุกวันนะฮะเนี่ยไม่น่าเชื่อนรงพงษ์ภาคหรือนพดลดวงพรรายนี้เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีนะครับ ไปเล่นดนตรีที่บางบัวทองเนี่ยมองไม่เห็นคนดูแล้วตาฟางไปแล้ว ก็เลยเรียกคนดูมาใกล้ๆสมาชิกเราไปเจอก็ลองแนะนำให้ดื่มโหย่งเหิงนะฮะหลังจากดื่มไปสักพักหนึ่งนะร่างกายก็แข็งแรงนะก็อนุญาตให้ถ่ายรูปไว้ทำประวัตินะครับคุณว่อนนะคุณว่อนอยู่ปากช่องนะคุณว่อนนี่เป็นเบาหวานนะครับรักษาตัวเองหมดรถสิบล้อไปสองคัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะนี่นะฮะดูหน้าตาตาจะปิดอยู่แล้ว ปัจจุบันนี้ นี่นี่ก็นี่ก็นานแล้วนะครับปัจจุบันนี้เจอตัวจริงวันก่อนเนี่ยโอ้โหหน้าแดงเป็นลูกตำลึงเลยลุงว่าแข็งแรงนะฮะ นี่คุณยายอนงครับน้ำตาลขึ้นสี่ร้อยหมอสั่งตัดขาแน่นอนครับหมอก็เหมือนช่างศูนย์เราขับรถยนต์ถ้าเราเข้าศูนย์ถ้าอะไรเสียหมอเอ่อช่างทำไมครับ เปลี่ยนครับไม่มีนโยบายซ่อมฮะช่างศูนย์เหมือนกันแล้วครับขามีปัญหาทำไง เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนเหมือนกัน แต่ว่าหน้าที่เปลี่ยนเป็นหน้าที่ของหมอแต่ไอ้ตัวที่เปลี่ยนไปหาเอาเองนะเพราะไม่มีเปลี่ยนนะครับปรากฏว่าคุณยายนงก็ไม่ยอมตัดนะหลังจากมาดื่มโหย่งเหิงแล้วแผลที่จะต้องตัดเนี่ยแห้งลงนะแห้งลงนะร่างกายก็แข็งแรงเข้าที่เข้าทางนะคุณแอดแอดเบาหวานดูนะครับ หนักเลยนะฮะลักษณะเดียวกันครับหมอสั่งตัดขาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ยอมไปตัดครับ หลังจากที่อาการป่วยต่างๆมีวัดการรักษานะครับพอมาดื่มโหย่งเหิงปุ๊บปัจจุบันนี้แผลที่หมอต้องตัดค่อยๆแห้งลงไม่ต้องตัดขาแล้ว เนี่ยพูดถึงว่าก็คิดถูกนะที่ไม่ยอมไปตัดนะฮะนี่ถ้าไปตัดไม่รู้ป่านนี้งอกหรือยังไม่รู้ งอกไหมครับ มันไม่มีจิ้งจกนะนี่แหละฮะคุ้มมากๆนะครับนี่หลายๆโรคอาจจะอย่างสะเก็ดเงินนะฮะสะเก็ดเงินนี้กินด้วยทาด้วยนะฮะนี่ฮะประมาณหนึ่งเดือนผ่านไปก็แผลก็ตื้นขึ้นมา นี่งูสวัสด์นะครับงูสวัสด์นี่ก็หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปครับแผลแห้งเร็วมากนะฮะหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ แล้วก็หนึ่งเดือน เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อีกรายนะ โรคหลอดเลือดในสมองตีบนะฮะรายนี้เป็นหนักมากนะชื่อลุงป้อม นะคือพอมันตีบแล้วอย่างที่บอกครับ สมองเนี่ยมันไม่สามารถสั่งงานร่างกายได้แล้วก็เกิดอาการแข้งขาลีบนะแข้งขาลีบหมอก็รักษาแล้วก็วินิจฉัยว่าควรจะเอามารักษาที่บ้าน นะมีอะไรก็รักษาซะก็เลยไม่ได้สายสิญจน์นะมีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งนะก็เลยรักษาไปแบบนั้นนะคือยังไงก็ไม่รอดแล้วนะยังไงก็ไม่รอดแล้วแต่หลังจากที่ ลุงป้อมได้มีโอกาสรู้จักกับโหย่งเหิงก็ดื่มคือคนเหมือนกับคนจะจมน้ำตายอ่ะฟางลอยมาเส้นหนึ่งก็ต้องเกาะไว้ก่อนดื่มด้วยความหวังโดยมีคุณพ่อเนี่ยเป็นคนดูแลเห็นไหมคุณพ่อที่อายุมากแล้วนะครับ แต่พ่อนี่ในใจสงสัยลูกจะไปก่อนพ่อก็ละมั้งดูท่าทางนะแต่หลังจากลุงป้อมดื่มไปประมาณ หนึ่งเดือนกลายเป็นแบบนี้ครับกลายเป็นแบบนี้นะครับซึ่งไม่น่าเชื่อใครใครก็ไม่เชื่อแต่ว่าพ่อเนี่ยเห็นมากับตาครับนะพ่อบอกว่าถ้ามันดีขนาดนี้พ่อเอาบ้างเว้ย <laughs> แต่แต่น่ากลัวพ่อจะเทเยอะไปหน่อย ลุงป้อมก็เลยมองตาของขวาง <laughs> ไม่ใช่สายตานะฮะนี่แหละฮะไม่น่าเชื่อนะน่ารักมาก ก่อนดื่มหลังดื่มอ่ะผมมีบทสัมภาษณ์ลุงป้อมสั้นๆนะให้ดูเป็นบทสัมภาษณ์ทางวิดีโอว่าจริงหรือเปล่านะฮะไปถ่ายรูปใครมาหรือเปล่านะลุงป้อมดื่มแล้วดีจริงๆครับลองดูสักนาทีกว่าๆเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับสวัสดีครับลุงป้อม เอ่อดื่มโหย่งเหิงไปเดือนนี้เป็นเดือนที่สองแล้ว
สวัสดีครับ
ครบ
สะสามมั้งอ่ะ
อ่าเดือนเป็นเออใช่ใช่เป็นเดือนที่สาม
เดือนที่สาม
อ่าตอนนี้ลุงป้อมกำลังสอยมะม่วงอยู่เลยเนาะ
ห้า
<laughs> จากตอนแรกตอนแรกนี่ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ดูในรูปแล้วกัน
ครับ
ที่มันทึกไว้ตอนนั้นนะ
อืมตอนนี้เดินป๋อเลย
อืม
อืม น้ำหนักขึ้นไหมฮะตอนนี้
ขึ้นประมาณสี่กิโล
อื
สี่ถึงห้ากิโลจากสี่สิบเก้าขึ้นมาประมาณห้าสิบสี่
ม ครับ ครับจากที่เราเคยถ่ายวิดีโอครั้งก่อนกับครั้งนี้
อืม
ร่างกายเนี่ย